สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแฉกระจายค่ะ คุณพี่คะแฉกระจายมาแล้ว
ตายตายแล้วทำไมคุณน้องไม่บอกคุณพี่คะคุณน้องค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คุณน้องเห็นนะคะ 4-5 คนที่ยืนอยู่อ่ะผู้ชายทั้งนั้นเลย
อ่ะเธอแล้วใช้ดูชะนีอย่างอีนางตักบอกอีนางตักเหรอคะ
ก็จะไปรู้คุณพี่เหรอคะ
นมก็ยานตูดก็ใหญ่
มีอะไรดีไหมเนี่ย
มันมีอะไรดีล่ะคะฉันเห็นคุณพี่เห็นแล้วแบบคุณน้องขาคุณน้องคำว่าคุณน้องเคยดูหนังเรื่องอะไรนะคะจันดาราไหมคะ
ค่ะ ภาคที่คุณตักเล่นเหรอคะ
ใช่ค่ะคือเห็นนมอ่ะ
เคยดู อ๋อเขาบอกว่าเป็นศิลปะในการแสดง
คือ อนาจารล่ะค่ะ
คุณพี่ได้ดูไหมคะ
คุณพี่แค่เห็นคุณพี่เห็นรูปแล้วคุณพี่ก็ว่ามันอนาจารลามก
อ่า ดูเป็น teaser ของหนัง
มันเห็นนมเลยอ่ะคือมัน
คุณน้องได้
คือไม่อยากจะพูดจาหยาบคายแต่มันเห็นนมอ่ะ คุณพ่อคุณแม่น้องแล้วคุณพ่อคุณแม่น้องจะให้คุณ
ค่ะ
ใช่น้องทำแบบนั้นไหมครับคุณน้องค่ะคุณพี่ถามหน่อย
ให้คุณน้องทำเองน้องคงไม่กล้าค่ะ
คือมัน
มันดูเกินไปนะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ความศิลปะนะคะมันดูเป็นอนาจาร
เออ เพราะว่า
มันดูให้ถึงกำพืชเนี่ยนะครับว่ามันมาคือถ้าพ่อแม่เราสอนมาดีเนี่ย
ค่ะ
ก็เราก็ไม่ทำหรอกต่อให้เอาเงินมาให้คุณน้องเอาเงินมาเท่าไหร่คุณน้องจะทำไหมเงินเยอะๆคุณน้องจะทำไหม
อุ้ยมันสาธารณชนไปนะคะ
คือคุณก็ใช้วิธีการหลบมุมกล้องสิคะคือไม่ถึงจำเป็นจะต้อง
อ่า ถูกต้องหลบได้นะเพราะว่ามุมกล้องเนี่ยมันทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องไปเปลือยขนาดนั้นก็ได้
หลบได้ แล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปทำถึงขนาดนั้นเลยจะรู้ว่าเขากำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือหนังอ่ะมันไม่ได้คือหนังมันต้องทำให้คนจินตนาการ
อืม
มันไม่ได้มาทำลามกอย่างนั้นหนังอย่างนั้นเขาเรียกว่าหนังอาแล้วค่ะฝรั่งเขายังไม่เห็นนมเลยผู้หญิงอ่ะผู้ชายเขาโอเคค่ะคุณน้องขา
อ่า อย่างตากล้องข้างหน้านี่ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะคุณน้องขา คือแบบคุณพี่เห็นว่ามันอนาจารมันไม่ใช่แบบ
ค่ะ อืม
คือโสเภณีเขายังไม่ทำเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณน้อง
อ่า
โสเภณีอ่ะเขายังไม่ทำแบบนั้นมาโชว์ให้ใครแค่ไม่โชว์ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นเลยคุณด่าโสเภณีด่านายกว่าเป็นโสเภณี
อืม อืม จริงเหรอคะ
ก็คือพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคือด่านายกสารพัดสารเพ
ค่ะ อืม
นายกเขาเคยมีพฤติกรรมแบบคุณตั๊กบงกชไหม
ไม่เลยยังไงแต่ว่าท่านนายกก็ไม่เคยแบบไปตอบโต้ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะคะท่านก็อยู่ในมุมของท่านอีกทั้งก็ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ตกหล่นด้วยทุกวัน
คือท่านทำงานหนักทุกวันแต่ว่าไอ้พวกนี้ทำลายประเทศทุกวันค่ะเหมือนกันค่ะคุณน้องค่ะ
อ่า อ๋อ
อย่างคือเมื่อกี้คุณพี่ตอนไม่เราจัดรายการตอนกลางวันเนี่ยยังด่ามันไม่มันเลยค่ะคุณน้องค่ะไอ้เพชรโอสถานุเคราะห์นี่เธอเอาขนเพชรมาไว้บนหัวทำไมอ่ะ
ค่ะ อ่า นั่นเป็นทรงผมเขา
ทรงผมเลยนั่นน่ะขนาดผัวตัวเองเนี่ย
อ่า
ยังไม่มีปัญญาทำให้มันดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเลยคุณน้องขา
ค่ะ
เสร็จมาดูถูกคนลากหญ้า
อื ใช้ได้เหรอคะมาดูถูกคนรากหญ้าได้ยังไง
แล้วตัวเองก็ค้าขายกับคนรากหญ้านะคะโอสถสภาเนี่ยขายของกับคนรากหญ้าค่ะคุณน้องค่ะก็ท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมที่เรียกว่าเป็นคนเสื้อแดงเลยนะคะคือในเพชรโอสถานุเคราะห์เนี่ยนะคะเจ้าของบริษัทโอสถเป็นกรรมการโอสถสภาบริษัทโอสถสภาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะยาทำใจค่ะคุณน้องค่ะแต่ก่อนเนี่ยรู้ไหมมันชื่อยาอะไร
ยาอะไรยาปวดหาย
ยาทันใจ
ยาทันใจ
คือมันเป็นยาพาราเซตามอลนี่แหละแต่ว่าคือความโกหกตอแหลของคนตระกูลนี้ไงคะก็คือต้องปวดให้มันหายทันใจ พอถึงเวลาเขาเปลี่ยนบอกว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงต้องเปลี่ยนมาเป็นทำใจ คือความโกหกตอแหลของคนตระกูลนี้อะค่ะ คือยาเนี่ยมันก็มีการออกฤทธิ์ของมันเป็นยาพาราเซตามอลธรรมดาก็คือยาแก้ปวดเนี่ยยาแก้ปวดหัวตัวร้อนมันก็ออกฤทธิ์เป็นธรรมดาแต่ตัวเองอยากจะขายอยากจะหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขาค้าขายยังไม่ซื่อสัตย์เลยค่ะ
แล้วคนได้กำไรเยอะๆ
อยากได้ขายดีๆโกหกชาวบ้านหลอกลวงชาวบ้านเนี่ยครับตระกูลเนี้ย
เจอไปเลยยาทันใจเป็นทำใจแล้ว
ต้องเปลี่ยนเพราะว่าโฆษณาเกินจริงเปลี่ยนเป็นยาทำใจเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงนะคะอย่าไปซื้อไปซื้อก็ซื้อยาพาราเซตามอลธรรมดาหรือไม่ก็ไปป่วยถ้าป่วยก็ไปหาโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคไม่ต้องไปกินยาพวกนี้หรอกค่ะโกหกแล้วก็น้ำยาอุทัยทิพย์ค่ะอย่าไปกินของมันเอาน้ำอะไรมาใส่ก็ไม่รู้สีแดงเดี๋ยวต่อไปนี้ฉันก็ไม่กินแล้วนี่แน่จริงนะก็ไปเปลี่ยนยาอุทัยทิพย์เป็นสีเหลืองไปเลยสิ รักมากรักไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
จะไม่
ขายได้เหรอคะถ้าเปลี่ยนอุทัยทิพย์เป็นสีเหลือง
ก็ตอนนี้ก็เป็นคนเสื้อแดงก็อย่าไปกินของมันค่ะแล้วก็เอ็มสปอร์ตค่ะ อย่าไปกินของมันแล้วก็ M150
อันนี้ก็เป็นเครือเดียวกัน
คุณน้องขามันบอกว่าเอ็มเพิ่มกำลังงานมันก็เพิ่มยังไงครับมันก็เป็นน้ำหวานใส่สี
เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
มันจะชูกำลังก็คือเวลาคนเราเวลาเหนื่อยใช่ไหมครับคุณน้องขาพอได้กินน้ำตาลเข้าไปเนี่ย
มันก็กระปี้กินน้ำหวานธรรมดาก็ได้นะ
ก็ได้ค่ะก็จะไปกินมันทำไมล่ะก็คือการพอเราเหนื่อยนะน้ำตาลในเลือดของเราก็ลดลงเราก็ไปกินน้ำตาลเพื่อให้มันกระฉับกระเฉงขึ้นอย่าไปซื้อของมันค่ะในเมื่อมันดูถูกพ่อแม่พี่น้องประชาชนไอเพชรโอสถานุเคราะห์เนี่ยนะคะมันบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะมีระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นฉันคนอย่างฉันก็ไม่ซื้อสินค้าของเธอโดยเฉพาะคุณพี่แต่ก่อนคุณพี่กินเอ็มสปอร์ตพอรู้ว่ามันเลวทรามต่ำช้าอย่างนี้นะคุณพี่ก็จะไม่กินแล้วคนที่จบมหาวิทยาลัยกรุงเทพมาคุณพี่ก็จะมีรับก็ทำงาน
อ๋อ ดูสิคิดดูเอาละกัน
คุณอยากจะโง่คุณทำไม่เล่น เล่นกับคนส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหมครับคุณน้องค่ะคุณน้องขามีข่าวอะไรมาบ้างคะ
มีข่าวทางด้านของคุณพร้อมพงษ์ค่ะ
คุณพร้อมพงษ์
ไปยื่นคำร้องต่อกกต. เพื่อให้พิจารณาสั่งยุบพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าคุณสุเทพเนี่ยได้ออกมาระบุว่าจะมีการขัดขวางการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นและเรียกร้องให้มีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไป 4-8 เดือน
จะบ้าเหรอ โอ้ความจริงก็ดีค่ะเลือกตั้งตั้งสสรขึ้นมาใหม่เลยค่ะคุณน้องขาบอกว่าห้ามพรรคประชาธิปัตย์ลงรับเลือกตั้งค่ะ
ก็เขาบอกแล้วไงคะไม่สนับสนุนการเลือกตั้ง
ไม่สนับสนุนก็ไม่
งั้นคุณไม่ต้องมาลงสมัครเลือกตั้งถูกไหม
ต่อตลอดไปเลยตลอดปีตลอดชาติเพราะว่าเรื่องยังไงนะคะ ก็แพ้แพ้แพ้เลือกเป็นฝ่ายค้านไปเป็นฝ่ายค้านในรัฐสภา
ค่ะ
ก็ทั้งทุ่มเก้าอี้ทั้งบีบคอทั้งชกทั้งร้องโหยหวนอย่างกับอะไรเข้ารูมันนะคะคุณน้องขา
พฤติกรรมที่ไม่น่าทำนะคะเนี่ย
อ๋อ
ทำไปหมดแล้ว
เขาทำไปหมดแล้วค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ คุณของคุณนิติธรล้ำเหลือ แกนนำคปท
แกนนำคปท
เขาก็มีการนำมวลชนเนี่ยไปก่อกวนการรับสมัครเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อที่จะมีการเปิดรับสมัครในวันที่ 23-27 ธันวาคมนี้โอ้โห
นี่
ยังไม่ทันจะเลือกเลยอ่ะแค่รับสมัครก็ไปขัดขวางแล้ว
นี่ไอ้ทนายนกเขา ไหนปากดีนักไงไหนบอกว่าจะไปยึดสถานทูตอเมริกาแน่จริงเขาไปยึดก่อนเซ่เนี่ยแล้วจะไปก่อกวนเขาเนี่ยระวังนะ จะเจอมวลมหาประชาทีนส์
ทีนส์คือต้องมีหลายทีนนะเติม S ขนาด
เติม S กับ teens นี่อย่าคิดนะว่าคนเสื้อแดงเรารักสงบนะแต่ถ้าคุณมาก่อกวนมากๆนะคะ
ค่ะ
น้องแดงคุณพี่ก็แบบว่าคุณน้องคุณพี่ก็เป็นคนที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรง แต่ว่าคุณพี่ได้ยินมา
รับไม่ได้
คือคุณพี่ได้ยินมาว่าคนเสื้อแดงบางคนเนี่ยนะหรือประชาชนที่เขาธรรมดาบางคนเนี่ยนะเขาก็เริ่มจะรับไม่ได้กับไอ้พฤติกรรมกวนทีนส์ กวนทีนส์เนี่ยนะคะ ของไอ้พวกมวลมหาประชาชนทีนเนี่ยนะคะ พวกนี้นะคะ คุณน้องค่ะก็คือมันมากเกินไปอ่ะ
เหมือนได้ใจไหมเหมือนพอเราแบบพอทำอะไรได้อย่างหนึ่งแล้วก็จะเอาไปเอาอีกอะดื้อดึงอะ
เอาอีกคือมันมากเกินคืออะไรที่มันมากเกินเนี่ยนะคะ
แต่คุณน้องไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่ง
คุณชอบอะไร
เขาบอกว่าเสียงของคนต่างจังหวัด ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีค่าเทียบเท่าไม่ได้กับเสียงของคนกรุงเทพมหานครที่เป็นชนชั้นสูง
มันสูงตรงไหนครับคุณน้องคะ
เขาเอาอะไรมาวัดจริงๆแล้วเป็นหลักสากลนะที่มีเสียงประชาธิปไตยมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
มันตายไหม ไอ้คนชั้นสูงนี่มันตายเป็นไหม
ตายเป็นเจ็บเป็ดเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเหมือนกัน เนี่ยคุณน้องแบบอุ้ยพอฟังอย่างนี้รู้สึกแบบถ้าอย่างฐานะคุณน้องที่เป็นแบบว่า รากหญ้าเหมือนกันนะอุ้ยเรามันเหมือนเราดูถูกเราเลยนะ จริงๆเราก็มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนคุณถูกไหม
แต่เพิ่มคุณพี่ไม่ใช่รากหญ้าแบบคุณน้องค่ะ แต่คุณพี่ก็ไม่เคยดูถูกคุณน้องใช่ไหมคะ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ฉันเกิดมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พี่สอนบอกว่าคนเราเนี่ยนะจะเป็นผู้ดีเนี่ยนะคะต้องงามพร้อมทั้งกาย
ค่ะ
กิริยา วาจา และใจค่ะ คุณน้อง
ซึ่งคุณพี่ก็มีครบทุกอย่าง
มีครบคุณพี่พูดจาเห็นไหมคะคุณน้องค่ะ คุณพี่พูดจาคุณน้องค่ะคุณน้องค่ะพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานแต่สำหรับพวก
พวกอะไรคะ พูดออกอากาศไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเราไม่ใช่นางรีน่านะคะไม่ใช่คุณป้ารีน่าไม่ใช่อีปองตองแปดนะคะจะได้พูดจาหยาบคายไม่มีสกุลลุนชาตินี่ฉันไม่รู้จักว่าพ่อแม่เธออบรมมาแต่คุณอย่างว่าแหละครับ
ค่ะ
น้องค่ะพ่อแม่มันจะอบรมมาได้ยังไงคะในพ่อแม่มันก็ชั้นต่ำเหมือนกันแหละค่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
นี่แล้วมีข่าวอะไรอีกยะ
แล้วก็มีในส่วนของคุณกรณ์ จากิตวานิช
คุณกรณ์จากิตวานิชทำไมคะ
เขาบอกว่า เขาโพสต์เฟซบุ๊กว่าเขาไม่ขอรับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่เขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากการต่อสู้ล้มระบอบทักษิณเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จให้แล้วเสร็จก่อนถึงจะอยากเป็น
นี่ก็คงจะเป็นกันต่อไปนี่นะคะก็คงจะไม่ได้เป็นอีกแล้วล่ะค่ะตลอดปีจะล้มระบอบทักษิณได้ยังไงคุณน้องรู้ไหมว่าระบอบทักษิณมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาเป็นยังไงมีกฎระเบียบยังไงยังไม่รู้มีแต่เขามโนขึ้นมา
คุณน้องค่ะระบอบทักษิณนี่นะคะมันอยู่ที่หัวใจของประชาชนนี่ไอ้กรณ์ จติกวณิชถ้าปากดีนะก็ลองไปเดินตลาดดูสิฮะลองไปเดินตลาดดูสิพาเมียปากดีของหล่อนเนี่ยนะไปเดินตลาดดูสิแล้ว
ก็ได้คาบหนามทุเรียนกลับ
บ้าน แน่จริงก็ไปเดินดูสิคือไม่มีใครเอามันนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือไม่มีใครเอามันคุณน้องค่ะหรือไม่มันก็กลัวค่ะ
กลัวอะไรคะ
กลัวจะถูกยุบพรรคแล้วตัวเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองความเลวเห็นไหมครับคุณน้องค่ะคือพอตัวเองจะมีภัยเนี่ย
ค่ะ
พอตัวเองจะมีภัยปุ๊บพอรีบหนีหดหัวนี่
ไม่กล้าเป็นอะไรนะ
ไม่กล้าเป็นกรรมการบริหารพรรคคือเป็นไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกคุณน้องค่ะเป็นไปก็ได้ไปแค่สสพรรคฝ่ายค้าน เป็นทำไม
ก็ไม่ทราบ
นี่คุณน้องขาแล้วมีข่าวอื่นไหมครับคุณน้องขา
ก็มีข่าวของกปปปปส
กูป่วยเป็นประสาทเหรอคะมันบ้าหนักขึ้นไปทุกวันแล้วมีอะไรอีกคะเนี่ยฮะ
เขาบอกออกมาย้ำจุดยืนของตัวเองเขาย้ำว่า จะให้มีการปฏิรูปของการเลือกตั้งให้ได้แต่ว่าวันนี้รัฐบาลคงดื้อด้าน เขาบอกรัฐบาลดื้อด้านแล้วก็ตะแบงเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งทั้งที่รัฐบาลเนี่ยควรจะหาทางออกอย่างราบรื่น
คุณน้องค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่ราบรื่นเหรอคะ
คุณน้องค่ะไหนว่าถ้าคุณเป็นหมู่มวลมหาประชาชนเนี่ยคุณก็เลือกตั้งมันชนะสิ
นั่นน่ะสิ ถอยก็ถอยที่สุดแล้วยุบสภาก็ยุบแล้วนี่ยังไม่ราบรื่นอีกเหรอคะ
คุณน้องค่ะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นหมู่มวลมหาประชาชนเป็นเสียงข้างมากเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริงจะกลัวอะไรกับการเลือกตั้ง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กลัวแพ้ค่ะ
แต่เขามั่นใจว่าเขามีมวลมหาประชาชน ยังไงก็เลือกเขาใช่ไหม คุณจะกลัวอะไร
จะกลัวอะไรเนี่ย นี่ตอบฉันมาหน่อยสิคือฉันพูดฉันก็แบบฉันงงนะคะมูลน้องขาแบบ แล้วมันบอกว่าอะไรนะจะต้องปีการปฏิรูปฉันว่านะปฏิรูปตัวคุณพ่อคุณแม่คุณก่อนเถอะ
ช่วงนี้ชักไม่ไหวแล้วนะ
มันไม่ไหวมันคือคุณน้องขา ยกระดับค่ะยกระดับทุกวันทุกวันประกาศชัยชนะทุกวันทุกวันวันนี้รายงานล่าสุดค่ะ
ทำไมคะ
รายงานจากหัวมี
เป็น boyfriend แล้วกันค่ะ
เป็น boyfriend กับ boyfriend ค่ะรายงานจาก boyfriend คุณพี่ซึ่งเป็นตำรวจนี่นะคะบอกว่ายอด
สนไหนคะ บอกได้ไหมเอ่ย
สนพญาไท
คุณน้องรู้เลยว่าใคร
ใครคะ
มีเจ้าเดียวล่ะค่ะ
ฮะใครคะ
แฮมชี
แฮมชีสนบางรักย่า คนละคน
คนนี้ชื่ออะไรคะ
คนนี้ชื่อจงชนะค่ะ
พูดแล้วคิดถึงเลย
พูดแล้วคิดถึง
เดี๋ยวจัดรายการเสร็จนี้ต้องรีบไปหาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะคุณอาเขาบอกว่าตอนนี้หมู่มวลมหาประชาชนโอ้ยไม่ใช่ค่ะหมู่มวลมหาประชาชนค่ะ
ค่ะ
มียอดเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เท่าไหร่ค่ะ
900 คน
ตอนนี้เหรอ
900 คน
โอ้อันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้ว
ข้อมูลที่ชัดเจน
900นี่ยังไม่ถึงนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยนะคะ 900 คน
ไอ้ผู้ชายอะไรกันเนี่ยเปิดบาร์คุณพี่ค่ะคุณน้องคุณพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะเดี๋ยวคุณพี่
เลื่อนไปเดี๋ยวนี้ค่ะเลื่อนไปเดี๋ยวนี้
อัปเดต เดี๋ยวคุณพี่อัปเดตก่อนค่ะคุณน้องค่ะคุณพี่อัปเดตก่อนนะคะ ซื้อ119ออก111
คุณพี่อันนี้มันหวยค่ะว่าแต่ถูกหรือเปล่าคะถูกไหม
ฮะ
ถูกกิน
คุณพี่ไม่ซื้อ
ออก911เหรอคะ
ออกหนึ่งเขาซื้อออกเพื่อนชนีคุณพี่ซื้อ119ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันออก111นี่
เฉียดไปนิดเดียว
ไหนว่าหล่อนมันรวยคะเล่นหวยทำไมนี่เดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องขอดูก่อนค่ะว่า
ดูค่ะ
ซื้อ12ออก79อ๋ออะไรกันเนี่ยทำไมมันมีแต่หวย Facebook บ้าบอคอแตกอะไรคะล่าง79บน31 341 767ค่ะ แหมเสื้อแดงนี่ก็แบบจริงๆแล้วที่จะหาข่าวค่ะ
เอาไว้งวดหน้าฝันแม่นๆนะคะ
คุณน้องขาพอพูดถึงเรื่องมีแต่หวยค่ะอีพวกเสื้อแดงนี่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ๊ย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เจอหรือยังคะยังไงก็ส่ง SMS เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ
นี่ นายสุเทพฉันว่านะต่อไปถ้าเธอจะยกระดับนะเธอลองยกระดับไปยึดสำนักงานสลากกินแบ่งสิคะ
4123888 ไหมคะ ลองดูไหม
ลองดูสิคะว่าจะโดนทีนของคนเล่นหวยเท่าไหร่คะขนาดอีพวกเสื้อแดงนี่นะคะคุณพี่เปิดดูเนี่ยคุณน้องขามีแต่หวยค่ะโอ๊ย
แต่เชื่อว่าสลิมก็ต้องเล่นเหมือนกัน เจอยังคะ
มัน มีแต่
มีแต่หวยค่ะ
คุณไม่มีแต่
พ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงคะช่วยอัพที่เป็นข่าวหน่อยไหมคะหรือว่าช่วงนี้กำลังอินกับหวยหวยกำลังมาแรง
ฮะ คุณพี่
ค่ะ
สามีคุณพี่คนหนึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันค่ะ
มีอีกแล้วนะคะ
คุณทวยเทพค่ะชื่อแบบเลิศไหมคะคุณทวยเทพรายงานตรงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ ว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้หมู่มวลมาเขาบอกว่ายกเลิกท่องเที่ยว300,000 รายก็โอ้
โอ๊ย
ย
ตายแล้ว300,000 รายนี่ยังไม่รวมกับเม็ดเงินอีกไงตีค่าเม็ดเงินไปเท่าไหร่
คุณน้องขา
ค่ะ
สมมติถ้าคนมาเที่ยวนักท่องเที่ยวน่ะปกติมาเมืองไทยคุณพี่ให้มา4 วัน
4 วันต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคนใช้คนละ 2,000 วันละสรุปแล้วแต่คุณพี่ให้ใช้คนละ10,000 คนละ10,000เดี๋ยวคุณพี่กดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะคะเอานี่แบบอย่างต่ำต่ำสุดๆ
ลองคำนวณความเสียหายที่เราสูญเสียไป
เอาแบบ เอา 20,000 ดีกว่า
20,000แล้วเลยอะ
20,000 ละกัน20,000ละกัน
ขาดตัวเพราะว่ามาเที่ยวต่างประเทศทั้งทีมันต้องพกเงินมาเยอะๆ
20,000นะคะคุณน้องค่ะสองคนละ
20,000แล้วคูณสิคะ
20,000 คูณ 300,000ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะโอ๊ยเป็นเพราะหล่อนนั่นแหละฉันเลยกดคลิกเลขผิดเลย
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเหลือกี่นาทีคะ
อ้าวแล้วมันอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
คุณพี่กดถูกหรือเปล่าคะเนี่ย
คุณพี่กดถูกค่ะอ่ะ
เอาไปนว่ามันเป็นมูลค่าที่เยอะมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณน้องขาอ่ะ300 คูณ2
ไม่จบ 20,000
เราก็ใส่ศูนย์ไปอีก
เท่าไหร่
ศูนย์ไปอีก5
ประมาณ600 ล้านเหรอ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณน้องขา
ค่ะ
ถ้าคนมาหนึ่งคนใช้เงิน20,000ก็เป็น20,000ถ้ามา3คนก็เป็น60,000ใช่ไหมคะถ้ามา30คนก็เป็น600,000ใช่ไหมคะถ้ามา300คนก็เป็น6
ค่ะ
ล้านมา 3,000 คนก็เป็น60 ล้าน
โอ้
มา 30,000 คนก็เป็น600 ล้านมา
ค่ะ
300,000 คนก็เป็น60,000 ล้าน
โอ้ เม็ดเงินหายไปในพริบตา
เดือ60,000 ล้านค่ะคุณน้องค่ะตบมือให้หน่อยตบมือให้สหภาพการบินไทยด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดู
high season ถูกต้อง
high season ค่ะ นักท่องเที่ยวนักเดินทางหายไป 300,000 คนการบินไทยตบมือให้การบินไทยหน่อยสหภาพการบินไทยนี่เวลาขาดทุนนะคะอย่าค่ะอย่ามาเอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปอุดเพราะว่าพวกเธอในสหภาพการบินไทยพวกพนักงานการบินไทยส่วนน้อยนะคะคุณบินย้ำว่าส่วนน้อยเฮงซวยบางตัวเนี่ยนะคะไปเป่านกหวีดปิ๊ดปี๊ปิ๊ดนี่ต่อไปนี้นะคะปีนี้ก็ขาดทุนฉันอยากให้ปิดบริษัทไปเลยแล้วก็รับไล่พนักงานพวกนี้ออกไปแล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาเก่งจริงก็อย่ามาออดอ้อนให้รัฐบาลเงินอุดหนุนสิครับแหมคุณพี่ก็
ค่ะ
แต่ก็ดีค่ะคุณน้องค่ะไอ้พวกเจ้าของธุรกิจทางภาคใต้เนี่ยนะคะซึ่งมันก็สนับสนุน
ค่ะ ใครคะม็อบ
ม็อบก็กินแห้วไปแล้วกันค่ะแต่ภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะคุณน้องขาที่บ้านพี่เนี่ยนะคะที่ปากช่องเนี่ยนะคะโอ้โหเสาร์อาทิตย์ค่ะอีพวกไทยอดทนซึ่งเขารำคาญอีพวกนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ ค่ะ เป็นไงคะ อ่า
ไปเที่ยวกันจนแบบรถติดวินาศสันตโลที่ปากช่องส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายใช่ไหมคะคนกรุงเทพก็แห่กันไปพักแบบถล่มทลายค่ะ
อ่า ใช่ นี่ถ้าม็อบนี่มันหยุดตอนนี้ได้นี่ยิ่งดีนะคะ
ความจริงนะ
ตอนนี้ยังให้โอกาสหยุดนะ
ความจริงไม่ต้องหยุดหรอกค่ะคุณน้องขาคือตายไปเกิดใหม่แล้วก็ดีกว่าพวกทำลายชาตินี่ใครผู้ชายส่งมาเหรอ
จะหยุดไหม ค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
ใครคะ
ช่างแต่งหน้า
ใช่แต่หน้าส่งมาทำไม
ไม่รู้อาจจะคิดถึง
นี่เดี๋ยวก่อนคุณพี่ดูก่อนสิคะว่ามันมีข่าวอะไรบ้างเนี่ยไอ้หวย
ค่ะ
มีแต่หวยล่าง2ตัว
อ่า
79บน 826กัน 111มุตายแล้วมีแต่หวยกับหวยกับหวยค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
คุณน้องขากี่ไรกี่นาทีคะตากล้องขา
ช่วยดูหน่อยนี่คุณน้องมี
มีอะไรอีกล่ะ
ข่าวนี้มาฝากมาดูข่าวคุณนพดลดีกว่าไหม
คุณนพดลแฟนคุณพี่เองล่ะค่ะ
นะคุณนพดล
คนโคราชเหมือนกันมีอร่อยอ่านให้ฉันฟัง
คนบ้านเดียวกัน บอกว่าคุณนพดลนะคะบอกว่าได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่า แถลงว่ามีอย่างน้อย 20 เหตุผลที่ทำให้นายสุเทพและกปปสเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการแช่แข็งประเทศไทย
เหตุผลข้อแรกค่ะเหตุผลข้อแรกค่ะ
ข้อแรกนะคะขอเป็น simple ตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะคะบอกว่าข้อหนึ่งค่ะการต่อสู้ของนายสุเทพขัดกับหลักการประชาธิปไตย
นิดหน่อยค่ะ ก็ใช่สิคะ หลักการประชาธิปไตยก็คือ1เสียง1สิทธิ์เท่ากันแต่มันจะเอาค่ะคุณน้องขามันบอกว่าจะต้องให้ปริญญาตรีแล้วนางแตงโมไอโตโน่จบปริญญาตรีเหรอฮะไอ้น้องสินใจน้องฉัตรชัยจบปริญญาตรีเปล่าดาราส่วนมากมันไม่จบกันดังนั้นแหละค่ะคุณน้องขาใจแตกตั้งแต่เด็ก
ขาดหมด ค่ะ ต่อไหม
ต่อค่ะข้อ 2
ต่อ อย่างเช่นยุบสภาก็ไม่เอาลาออกก็ไม่เอาทำให้ประชาชนเห็นว่านายสุเทพเนี่ยไม่เอาวิถีทางประชาธิปไตยเอาแต่สภาประชาชนที่พวกตนเป็นคนตั้ง
ไม่เอา และสุเทพขาเป็นใครจะมาตั้งถามทีนประชาชนหรือยังฮะถามทีนประชาชนหรือยัง
ก็บอกเขามีมวลมหาประชาชนอยู่ในมือไง
ทุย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 
ค่ะ
มัวมาหาประชาชนเหรอคะฉัน
ค่ะ
ตอนนี้ฉันเห็นมีเท่ากับหย่อม
900
900ต่อ
มาดูข้อ2กันบ้างกันข้อ2บอกว่าข้อเรียกร้องของกปปสที่ให้นายกลาออกจากการรักษาการทำไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ
ไป ก็มันโง่ไงคะคุณน้อง
ไม่มีกฎหมายรองรับ
แล้วไม่ลาออกแล้วจะทำไมจะฆ่าตัวตายเหรอเมื่อไหร่จะตายไปสักที
จะตายตั้งแต่30 พฤศจิกา
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะคุณน้อง 16 หวยออกเลย
16 หวยออกแล้วก็ยังไม่มาไม่ตายอีก
อ่ะคุณน้องขา
ต่อข้อ3เขาบอกว่าคนเห็นว่าการใช้ความรุนแรงปิดยึดสถานที่ราชการคุกคามสื่อมวลชนปิดถนนตามอำเภอใจเป่านกหวีดใส่คนไม่เลือกหน้าสร้างความหวาดกลัวและความแตกแยกให้กับสังคมมากเกินไป
คุณน้องขา
มากที่สุดค่ะ
คุณน้องขาแต่คุณพี่นะคะเวลาเห็นอีนกหวีดวันนั้นนะวันที่9ที่มันขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกลับบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ไม่เห็นมันก็เห็นคุณพี่ดาบตั้งแต่สีลมจนถึงบางซื่อเห็นมีนาคตัวไหนกล้าตัวเลยเก่งแต่ปากเก่งแต่เห่าเรามาเป่านกหวีดใส่ฉันสิคะฉันตบนกหวีดเข้าคอหอยเลยค่ะ
มันก็คงกลัวอย่างนั้นละค่ะมันก็เลยไม่เป่า มาดูข้อ 4 ข้อ4กันบ้างบอกว่าผู้ชุมนุมบางส่วนเห็นว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มกปปสและสงสัยว่ากปปสทำเพื่อให้กฎหมายนิรโทษกรรมอ้าวไหนคุณน้องอ่านผิดหรือเปล่า
ข้อต่อไปค่ะ ถูกแล้วค่ะ
ไหนคะ
เห็นว่าข้อเรียกร้องกปปสเนี่ยมัน
เกินเลยจากที่ชุมนุมต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมในตอนแรก
บ้า คือไอ้คุณน้องขาไอ้พวกที่มันมาเป่านกหวีดเนี่ยมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกค่ะก็คืออยากจะเท่อะรู้กฎหมายนิรโทษกรรมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรคืออยากจะเท่
อันนี้ชัดเจน อยากมาเห็นคนอื่นมาอ้าวไปบ้างเอามึงไปกูไปด้วย
พอไปบ้าง พอถึงเวลาตอนนี้ค่ะพอเห็นว่ามันแบบเป็นชั่วแล้วเอ้ยฉันไม่รู้นะไม่ใช่ฉันนะคือสันดานของไอ้พวกนี้มันเป็นอย่างนี้
พอเกิดเรื่องราวจริงๆหลบอยู่ข้างหลังม็อบ
มันไม่โอ้ยฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่รู้โอ้ยมัน